คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ตัวบ่งชี้วิกฤตเศรษฐกิจ ณ จุดนี้เดินหน้าเต็มที่ นายกเศรษฐาพูดว่างั้น ก็เป็นอันว่านโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นตาบอดคลำช้างกันต่อไป ดูเหมือนรัฐบาลใช้ความพยายามมากเหลือเกินที่จะบอกว่าปัจจุบันเศรษฐกิจของประเทศกำลังแย่ โฟกัสไปที่แบงก์ชาติราวกับเป็นตัวถ่วง วานนี้เผ่าภูมิโรจนสกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตั้งคำถามไปถึงแบงก์ชาติ แต่ละข้อสนับสนุนความเชื่อที่ว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังวิกฤต ไม่ว่าจะความล่าช้าของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมติดลบ สิบสี่ เดือนติด สินเชื่อธนาคารพาณิชย์หดตัว เศรษฐกิจภาคประชาชนรายจ่ายมากกว่ารายได้ แล้วตบตูดว่านโยบายการคลังของรัฐบาล และนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยควรสอดประสานกันหรือไม่ ปัจจุบันรัฐบาลเห็นความจำเป็นในการกดคันเร่งนโยบายการคลัง แต่นโยบายการเงินยังคงอยู่ในช่วงการกดเบรกหรือไม่ และการขับรถคันเดียวกัน ขาหนึ่งกดคันเร่ง ขาหนึ่งกดเบรกพร้อมกัน รถจะพังหรือไม่ ประเทศจะมีปัญหาหรือไม่ ไม่อยากขัดคอรัฐบาลสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าอยากได้เงิน ห้าแสนล้านไปแจกประชาชน ออกเป็นพระราชกำหนดเลยครับ มันจะได้สมกับการแก้วิกฤตเศรษฐกิจที่ต้องทำแบบเร่งด่วน เลิกอ้างตัวเลขเพื่อให้เศรษฐกิจประเทศดูแย่กันได้แล้ว มันเป็นดาบสองคม ต่างชาติเห็นรัฐบาลไทยขยันบอกว่าเศรษฐกิจไทยกำลังจะแย่ ใครจะกล้ามาลงทุน เห็นรัฐบาลบอกว่าจะรออ่านรายงานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ถ้าจะเอาแบบนั้นก็เอา รอก็รอ เลื่อนแจกเงินหมื่นไปอีกปี ประชาชนคงไม่ว่า แม้จะยังไม่ถูกระบุว่าเป็นเอกสารที่เป็นทางการ แต่เอกสารที่อัดแน่นไปด้วยข้อมูล ข้อเสนอแนะฉบับนี้ ยากที่จะเป็นเอกสารปลอม มันคือเอกสารที่ปปช.ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น เอกสารฉบับนี้ระบุถึงวิกฤตเศรษฐกิจเอาไว้ด้วย คณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต สำนักงานปปช.ไม่ได้นั่งในห้องแอร์แล้วนั่งเทียนเขียนข้อมูลนะครับ แต่ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง สี่ หน่วยงาน คือกรมสรรพากร กรมบัญชีกลาง สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ และสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สำนักงบประมาณ สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้ความเห็น สรุปตัวบ่งชี้วิกฤตทางเศรษฐกิจออกมาดังนี้ ในทางเศรษฐศาสตร์ วิกฤตเศรษฐกิจใช้เรียกสถานการณ์ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งประสบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างกระทันหัน มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จนทำให้อัตราการว่างงานสูง มูลค่าตลาดหุ้นตกต่ำ เกิดภาวะขาดความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจ ประชาชนเดือดร้อนไปทั่วประเทศ วิกฤตเศรษฐกิจสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบ อาทิ วิกฤตธนาคาร วิกฤตค่าเงิน วิกฤตหนี้สาธารณะ วิกฤตธนาคารเกิดขึ้นเมื่อธนาคารเผชิญกับการสูญเสียความเชื่อมั่น จนคนมาถอนเงินอย่างกระทันหัน หรือเมื่อธนาคารประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างมาก วิกฤตค่าเงินเกิดขึ้นเมื่อมูลค่าสกุลเงินของประเทศอ่อนค่าลงอย่างมาก ซึ่งนำมาสู่ภาวะเงินเฟ้อและการสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจ ส่วนวิกฤตหนี้สาธารณะมักเกิดขึ้นเมื่อประเทศไม่สามารถชำระหนี้รัฐบาลได้ วิกฤตต่างๆเหล่านี้มักนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจในที่สุด ในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลก วิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นมาหลายครั้ง เช่นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ระดับโลก ช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หรือ คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า วิกฤตเศรษฐกิจเอเชีย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่รู้จักในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตการเงินโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือ คศสองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด เป็นต้น ทั้งนี้การจะพิจารณาว่าเศรษฐกิจประเทศใดเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่นั้น นักเศรษฐศาสตร์มักใช้สัญญาณตัวบ่งชี้ หรือดัชนีทางเศรษฐกิจหลักๆหลายตัว เพื่อชี้วัดจับชีพจรว่าเศรษฐกิจเกิดวิกฤตหรือไม่ โดยเฉพาะดัชนีหลักคือการหดตัวอย่างมีนัยสำคัญของ จี ดี พี ที่สะท้อนถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ลดลงในภาคส่วนต่างๆ เมื่อ จี ดี พี ลดลงมักทำให้เกิดการว่างงาน ซึ่งสะท้อนผ่านอัตราการว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้นมาก สัญญาณวิกฤตเศรษฐกิจอีกประการ คืออัตราเงินเฟ้อและภาวะเงินฝืดที่สูงกว่าปกติมาก เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อกัดกร่อนมูลค่าของเงิน ทำให้สินค้าและบริการมีราคาแพงขึ้น ในขณะที่ภาวะเงินฝืดทำให้การใช้จ่ายของผู้บริโภคลดลง เนื่องจากผู้คนคาดหวังว่าราคาจะลดลงอีก และทำให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ลดลง ซึ่งมักสะท้อนผ่านดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ตกต่ำลง บ่งชี้ว่าผู้บริโภคมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินน้อยลง ซึ่งอาจทำให้ภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงขึ้น ในหลายวิกฤตเศรษฐกิจ สัญญาณหนึ่งที่สำคัญคือการเพิ่มขึ้นของหนี้ภาครัฐที่สูงขึ้นมาก ส่งสัญญาณถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้น เนื่องจากทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความสามารถของรัฐบาล ในการจัดการการเงินและรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ สำหรับในวิกฤตค่าเงิน ตัวบ่งชี้สำคัญคือการอ่อนค่าอย่างมากและรวดเร็วของค่าเงิน ดังเช่นการลดค่าเงินบาทที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบ นอกจากนี้การตกต่ำของภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ เช่นการตกต่ำของตลาดที่อยู่อาศัย ราคาบ้านที่ลดลง และการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่ลดลง อาจเป็นตัวบ่งชี้ถึงวิกฤตเศรษฐกิจได้เช่นกัน โดยสรุปแล้ววิกฤตเศรษฐกิจมีลักษณะเฉพาะ คือการหยุดชะงักอย่างรุนแรงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ หรือในระบบการเงินของประเทศ มักจะมาพร้อมกับภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง การว่างงานที่สูงและมาตรฐานการครองชีพของประชาชนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ครับ นิยามของวิกฤตเศรษฐกิจบ่งชี้ด้วยตัวเลข ไม่ใช่คิดเอาเอง หากรัฐบาลเดินหน้าต่อคงจะมีวิธีเดียวที่พอมองเห็นได้ คือทำให้เศรษฐกิจประเทศวิกฤต ด้วยการประโคมว่าเศรษฐกิจไทยกำลังชิบหายป่นปี้แล้ว ต่างชาติจะได้หนี หุ้นจะได้ตก แบงก์จะได้ทยอยล้ม พูดเยอะๆจะได้วิกฤตสมใจอยาก จะได้เดินหน้าแจกเงินหมื่น เอาให้เต็มเหนียวเลยครับ